สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy มาต่อกันนะครับผมกับ part ที่แล้วที่ลูกามอนวิวัฒนาการเป็นลูกาลูมอนเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยไปเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของ Digimon Seekers part ที่แล้วเนาะ part นี้ก็จะมาจบการต่อสู้ที่มีการดำเนินอยู่ระหว่างเอจิกับหน่วยของดิจิโปลิสโดยสถานการณ์ที่มานะครับก็คือฝั่งดิจิโปลิสที่นำโดยทามาฮิเมะซัตสึกิเนี่ยก็มีกองกำลังของพวกเขาอยู่เหมือนกันนะครับมีพวกคอมมานดรามอนแล้วก็มีนูเมมอนที่เป็นคู่หูในการที่จะปะทะกับพวกเอจิแล้วก็เอจิกับลูกามอนตอนนั้นก็คือปลุกพลังใหม่ขึ้นมาที่จริงใช้คำว่าพลังใหม่ไม่ได้ด้วยใช้คำว่าพลังดั้งเดิมครับผมเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยร่างของลูกามอนมันมีพลังที่แอบแฝงไว้อยู่แล้วว่าเขาเป็นลูกาลูมอนได้นะครับแล้วก็พอถึงคราววิวัฒนาการนี้ศึกนี้ก็ต้องไปกันต่อครับผมอ่ะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยกันแล้วกันโดยคำบรรยายของการวิวัฒนาการครั้งนี้นะครับผมบทบาทเขาจะบอกเลยว่าหมาป่าแห่งดินแดนที่เก้านี้ได้กลับมาแล้วสินะเนี่ยแล้วเปลวเพลิงที่มีการโอบหุ้มร่างกายของลูกาลูมอนตอนนั้นนะครับก็ทำให้ลูกาลูมอนได้นึกถึงความทรงจำอะไรบางอย่างของตัวเองได้ฉันคุ้นกับพลังนี้ยังบอกไม่ถูกเลยล่ะแล้วเอจิก็เลยถามลูกาลูมอนไปว่าเอ้ยหรือว่าความทรงจำที่หายไปของนายนั้นมันกลับมาแล้วลูกาลูมอนบอกว่าความทรงจำยังไม่กลับมาแต่เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่ฉันเคยอาละวาดแบบนี้แบบนี้ไงล่ะเอจิ Howling Burner ซึ่งเป็นท่าไม้ตายของลูกาลูมอนนะครับผมโดย Howling Burner จะเป็นเปลวเพลิงโลกันที่ยิงโจมตีใส่ศัตรูซึ่งตอนนั้นฝั่งของซัตสึกิก็โดนโจมตีกันเละเลยครับโดยการโจมตีครั้งนั้นนะครับผมทำให้ทั้งคอมมานดรามอนที่เป็นหน่วยของซัตสึกิแล้วก็ทั้งคู่หูนูเมมอนโดนเปลวเพลิงผ่านเข้ามาโดยเปลวเพลิงที่เกิดจาก Howling Burner นี้นะครับผมมันเป็นเปลวเพลิงที่มีผลของการเผาผลาญอย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นแล้วพลังของเปลวเพลิงของมันสามารถเผาไปกระทบกับดิจิคอลของนูเมมอนซึ่งการที่ซัตสึกิเขา mind link กับนูเมมอนนะครับผมเท่ากับว่าจิตของเขาอยู่ที่ดิจิคอลของดิจิมอนคู่หูของเขาแล้วการที่เปลวไฟมันเผาไปโดนดิจิคอลนี้ตัวซัตสึกิที่เป็นมนุษย์ที่ทำการ mind link อยู่ก็จะได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมากนะครับซึ่งความเจ็บปวดครั้งนี้ที่มีนะครับผมเขาก็โมโหเป็นอย่างมากแล้วก็จะใช้กองกำลังทั้งหมดเท่าที่มีในการที่จะจัดการกับลูกาลูมอนให้จงได้แต่ตอนนี้ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าลูกาลูมอนกำลังได้เปรียบอยู่แล้วก็ลูกน้องของซัตสึกิตอนนี้เละเทะกันไปหมดแล้วแล้วพอเป็นสถานการณ์ตรงนี้ลูกน้องที่อยู่ในหน่วยของซัตสึกิก็มีการติดต่อมาหาซัตสึกิว่าตอนนี้รองหัวหน้ากำลังทำการ mind link แทบจะเกินเวลาแล้วนะครับตอนนี้กำลังมาถึงขีดจำกัดแรกขอให้รองหัวหน้าถอยก่อนดีไหมครับซึ่งซัตสึกิที่ได้ยินการติดต่อจากลูกน้องมาตรงนี้นะครับเขาก็ยังเจ็บใจอยู่ยังอยากจะฝืนต่อสู้กับเอจินี้ต่อไปซึ่งลูกน้องขอให้ปลด mind link แล้วซัตสึกิก็ยังไม่ปลด mind link ซึ่งขณะที่จะฝืนสู้ต่อนั้นลูกาลูมอนก็ได้คืบคลานเข้ามาแต่ซัตสึกิที่หันไปเห็นว่านูเมมอนก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเขาจึงสั่งถอนทัพณเวลานั้นให้นูเมมอนกลับขึ้นคาโกดรามอนไปก่อนครับซึ่งคาโกดรามอนที่บินหนีหายไปโดยตัวนี้ก็เป็นการปล่อยให้หนีไปก่อนครับผมแล้วซัตสึกิเองที่เจ็บใจมากกับการปะทะกับนากาซึมิเอจิแล้วก็ลูกาลูมอนตัวนี้ทำให้นูเมมอนของเขาต้องบาดเจ็บหนักคราวหน้าฉันจะต้องจับแกให้ได้เลยเจ้าแครกเกอร์บ้าเอ้ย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 แล้วก็หนีหายไปนะครับโดยนี่เป็นความแค้นแสนเจ็บปวดที่ซัตสึกิจะไม่มีวันลืมกับเอจิแน่นอนครับพอสงบศึกลงไปแล้วปุ๊บเอจิก็ได้ทำการ Hololize ตัวเองออกมาจากตัวของลูกาลูมอนอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วพอเห็นลูกาลูมอนก็ตกใจเลยว่าโอ้เป็นหมาป่าที่ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนี่นะเหรออสูรหมาป่าที่มีการร่ำลือกันเอาไว้แล้วลูกาลูมอนก็จะนึกออกนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอืม ฉันรู้แล้วว่าวอลสลัมพื้นที่หมายเลขเก้าเนี้ยมันคือถิ่นดั้งเดิมของฉัน ฉันอ่ะเคยเป็นผู้นำเคยเป็นบอสของที่นี่ แล้วฉันหายไปจากที่นี่ได้ยังไงกันนะ เอจิก็ถึงกับงงว่าเอ้าความทรงจำยังไม่กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์เหรอเนี่ย ซึ่งนึกออกแค่ว่าเคยอยู่ที่นี่ แล้วคำถามที่ต้องนึกต่อมาเลยว่าสุดท้ายแล้วไม่ใช่บอสของที่นี่ จากที่นี่ไปได้อย่างไร โดนใครเล่นงานจนพ่ายแพ้แล้วก็หายไปจากที่นี่หรือเปล่า หรือตัวเองเป็นคนที่ออกมาจากสถานที่แห่งนี้เอง ความทรงจำของเขามันขาดตอนไปแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องฝืนนึกตอนนี้ก็ได้ ซึ่งเอจิที่เห็นลูการูมอนไม่ได้แคร์อะไรมากมายว่าความทรงจำยังไม่กลับมา เขาก็รู้สึกทึ่งในดิจิมอนคู่หูของเขาว่ามีความน่าเกรงขามได้ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ และระหว่างที่สองคนกำลังพูดคุยกันอยู่ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงดิจิมอนจำนวนมาก มีการล้อมเข้ามาใกล้บริเวณนั้น ซึ่งดิจิมอนที่ปรากฏมีจำนวนหลายสิบตัวมากๆหรืออาจจะเป็นร้อยตัวเลยก็ได้ การปรากฏตัวของดิจิมอนเหล่านั้นแห่งวอลสลัม โดยลูการูมอนจะนึกถึงอีกคำหนึ่งคือคำว่าวอลสลัมนั้นเป็นพื้นที่ที่จะล่าหรือถูกล่าเท่านั้นสินะเนี่ย และเสียงของดิจิมอนที่มีการร้องฉลองให้กับการกลับมาของอสูรหมาป่าแห่งพื้นที่หมายเลขเก้านี้ ก็ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เท่ากับว่าดิจิมอนนับสิบนับร้อยตัวที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับ เขาก็เหมือนกับเป็นดิจิมอนที่อยู่ภายใต้อานัตเก่าของลูการูมอน แต่ว่าลูการูมอนจำตัวของดิจิมอนเหล่านั้นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็จำความรู้สึกนี้ได้ว่าเขาเคยเป็นหัวหน้าของสถานที่แห่งนี้ โดยจากที่เอจิมีการเฝ้าสังเกตตัวลูการูมอนแล้ว ลูการูมอนก็คือวิวัฒนาการไปเป็นหมาป่าที่ใหญ่โต แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสงสัยมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยก็คือไอ้ส่วนที่เป็นที่เรียกว่า interface ของลูกามอน แล้วพอวิวัฒนาการเป็นลูการูมอนมันก็ยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมสินะเนี่ย โดยระหว่างที่เอจิกับลูการูมอนกำลังอยู่ท่ามกลางดิจิมอนทั้งหลายที่ฉลองการกลับมาของอสูรหมาป่าแห่งปราสาทหมาป่าเก้าตนนี้ ก็จะมีการพูดคุยของทางฝั่ง เอส โอ ซี ที่คุยกันเองเป็นเสียงแชทที่มีการพูดคุยกันไปกันมา และโดยการเฝ้าดูการทำงานของเอจินี้สุดท้ายแล้วก็จะได้รับข้อมูล mapping ที่เอจิไปสำรวจพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้อมูลแผนที่ที่ได้มาแล้วก็จะถือว่างานของเอจิผ่านฉลุยสามารถที่จะเข้าเป็นหน่วยสมาชิกของ เอส โอ ซี ได้เลย และระหว่างที่ฝั่ง เอส โอ ซี ที่เป็นผู้สัมภาษณ์หรือผู้ที่ทดสอบเอจิอยู่เนี้ยเขากำลังมีการพูดคุยกัน แล้วก็ตัดภาพไปอีกที่คนหนึ่งเป็นบุคคลปริศนาที่กำลังคุยกับดิจิมอนคู่หูของเขาดิจิมอนคู่หูของเขามีชื่อว่าโดรูมอนซึ่งโดรูมอนเป็นดิจิมอนอีกหนึ่งตัวที่มี interface อยู่ตรงที่หน้าผากของเขากล่าวคือเขาเป็น prototype ดิจิมอนเหมือนกับลูกามอนนั่นเองโดยโดรูมอนนั้นมีการเฝ้าสังเกตว่าแครกเกอร์ที่ต่อสู้กับพวกดิจิโพลิสนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยดิจิมอนร่างเจริญวัยเท่าที่สังเกตก็แข็งแกร่งอยู่แล้วและการวิวัฒนาการเป็นร่างโตเต็มวัยและขับไล่เจ้าพวกดิจิโพลิสไปง่ายดายแบบนี้เจ้าดิจิมอนตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆไม่สิเจ้าแครกเกอร์คนนี้ก็ไม่ธรรมดาซะด้วยนะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเด็กใหม่ของ เอส โอ ซี สินะนายคิดว่ายังไงบ้างโดรูมอนโดรูมอนก็ขอพิจารณาฝีมือต่อไปยังไม่ฟันธงอะไรมากมายนะครับก็ให้เห็นว่าเป็นบุคคลปริศนาน่าจะเป็นฝั่งของ เอส โอ ซี นะกำลังคุยกับโดรูมอนอยู่แล้วทีนี้นะครับของทางฝั่ง เอ จี ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนื่องจากว่าก็ได้รับการติดต่อจากทาง เอส โอ ซี มาว่าเสร็จภารกิจเดี๋ยวตรงนี้ก็คือกลับมาที่โลกมนุษย์ได้กล่าวคือก็ต้องปลดไมลิงซึ่ง เอ จี ตอนนั้นที่เขาได้ยินว่าซัตสึกิเนี่ยคุยกับฝั่งลูกน้องของเขาเนาะว่าลูกน้องเนี่ยขอให้ถอดไมลิงเนื่องจากว่า ตอนนี้มาถึงขีดจำกัดแล้วเอจิคุณคุ้นว่าตรงนี้เคยได้ยินศาสตราจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Mind Link แล้วก็มีเวลาจำกัดอยู่เหมือนกันนะแต่รายละเอียดตรงนี้อืมนึกยังไงก็นึกไม่ออกแฮะอ่ะไม่เป็นไรลูกาลูมอนนายจะกลับเป็นลูกามอนไหมแล้วเดี๋ยวพวกเราก็กลับไปยังสถานที่การทำงานของพวกเรานะแล้วก็พวกดิจิมอนทั้งหลายที่อยู่ภายใต้อำนาจของนายนั้นน่ะเขาก็ยังดูแล้วจะเคารพยังยำเกรงกับตัวนายอยู่สินะเนี่ยโดยลูกาลูมอนกับเอจิตรงนี้ก็เตรียมทำการถอด Mind Link แล้วก็กลับคืนสู่โลกปกตินั่นเองครับตัดภาพมาที่ทางฝั่งหน่วยของดิจิโพลิสบ้างครับผมหน่วยดิจิโพลิสตอนนี้ซัตสึกิเองก็ถอด Mind Link กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันซึ่งร่างเนื้อของซัตสึกิไม่ได้มีความเสียหายอะไรแต่ว่าตัวของเขาที่ Mind Link กับนูเมมอนแล้วก็ได้รับความเสียหายจากการโจมตีนั้นของลูกาลูมอนเขาก็ยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นที่นูเมมอนได้สัมผัสและหลังจากที่ซัตสึกินั้นได้กลับมาแล้วเขาก็ถูกเรียกพบโดยหัวหน้าของเขาซัตสึกิก็ไปพูดคุยกับหัวหน้าหน่วยโดยก่อนอื่นต้องเป็นการรายงานเรื่องของการต่อสู้ที่ได้สู้กับแครกเกอร์ผู้ใช้ลูกาลูมอนตัวนั้นโดยตัวนี้ก็จะเป็นการปรากฏตัวของหัวหน้าของซัตสึกิเพราะท่านผู้ชมจะสังเกตว่าก่อนนั้นเนี่ยที่มีการพูดถึงตัวซัตสึกิเนาะเขาเป็นรองหัวหน้าหน่วยของดิจิโพลิสซึ่งหน่วยดิจิโพลิสตรงนี้นะครับผมก็เป็นการทบทวนให้แล้วกันนะครับว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ยโลกดิจิทัลมันคือพื้นที่ network ที่ไม่ได้มีอยู่จริงในโลกมนุษย์เนาะแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ต้องมีการเชื่อมข้อมูลต่างๆอย่างเช่นการ Mind Link เพื่อที่จะเข้าสู่โลกใบนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการการันตีเรื่องกฎหมายอะไรจากโลกมนุษย์มากมายเนื่องจากว่าโลกมนุษย์เนี่ยยังไม่ได้รู้จักการมีตัวตนของโลกดิจิทัลอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่กลุ่มบุคคลบางกลุ่มเล็กๆที่มีการก่อตั้งหน่วยขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลดิจิมอนทั้งหลายที่อาจจะถูกพวกแครกเกอร์มาคุกคามมาทำอะไรกับพวกดิจิมอนแล้วก็ดิจิมอนจะได้รับความเสียหายมันก็จะส่งผลกับตัวดิจิมอนแล้วก็โลก network นั้นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับซึ่งหน่วยดิจิโพลิสก็อาจจะทำหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลพวกดิจิมอนโดยที่หมายความว่าอะไรหมายความว่าที่ซัตสึกิเขามีการต่อสู้กับเอจิก่อนหน้านี้เปรียบได้ว่าเอจิเหมือนเป็นตัวร้ายเพราะว่าตัวเอจิเนี่ยเขาเป็นแครกเกอร์แครกเกอร์เนี่ยเขาจะมีมุมมองว่าพวกโลกดิจิตอลมันก็มีความเป็นอิสระของมันไม่ได้มีใครมากำกับดูแลขนาดนั้นนี่หว่าพวกเราจะจับดิจิมอนพวกเราจะดึงดิจิมอนมาใช้ประโยชน์อะไรยังไงก็ได้ซึ่งแครกเกอร์ก็มีดีและไม่ดีด้วยแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับมันก็จะมีการเหมารวมได้เล็กๆครับผมว่าทางฝั่งของดิจิโพลิสเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอแครกเกอร์ที่มีท่าทีไม่ชอบมาพากลก็มีสิทธิ์ที่จะจับกลุ่มได้นั่นเองครับอ่ะใดๆก็ตามแล้วนะครับด้วยอารมณ์ส่วนตัวของซัตสึกิตอนนี้เขายังมองว่านากาซึมิเอจินั้นเป็นคนร้ายที่พวกเราต้องจับตัวมันมาให้ได้ก่อนอ่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องวางอารมณ์ก่อนนิดนึงแล้วกันคุยกับหัวหน้าให้รู้เรื่องก่อนว่าตอนนี้นูเมมอนของฉันบาดเจ็บหนักมากต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะหัวหน้าโดยตัวเองยังผูกใจเจ็บอยู่แต่ก็ได้รายงานสถานการณ์ทั้งหมดให้กับหัวหน้าของเขาได้รู้อ้อตรงนี้ก็ต้องแนะนำให้รู้จักหัวหน้าของซัตสึกิก่อนนะครับผมหัวหน้าประจำหน่วยชื่อว่าชูยูลินครับผมชูยูลินก็จะเป็นคนที่คอยสั่งการต่างๆแล้วก็มีการพูดคุยกับซัตสึกิในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยการรับรายงานมาตรงนี้นะครับก็จะมีมุมที่ไปชมซัตสึกิเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกว่า เธอรู้ด้วยเหรอว่าเจ้าแครกเกอร์ที่เธอต่อสู้ด้วยคนนั้นตัวจริงของเขาชื่อนากาซึมิเอจิถือว่างานเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยซัตสึกิจึงบอกไปว่าอ๋อเขาบอกข้อมูลของตัวเขาด้วยตัวเองก็เลยรู้ว่าชื่อจริงชื่อนากาซึมิเอจินะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้บอกกระบวนการทำงานของพวก Digipolice อีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีพวกแครกเกอร์ที่เข้ามากระทำการที่ผิดกฎหมายทำร้ายดิจิมอนในโลกดิจิตอลเนี่ยพวก Digipolice ก็คือจะสืบจากดิจิมอนที่พวกแครกเกอร์มีการควบคุมไม่ว่าจะเป็นการสั่งการมาที่ Digital World หรือจะเป็นการ Mind Link อย่างนี้นะครับเขาสามารถที่จะสืบได้ว่าตัวจริงของผู้ที่ใช้ดิจิมอนตัวนั้นเป็นใครเนาะซึ่งอย่างตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่ซัตสึกิเนี่ยเขาได้เจอกับพวก เอส พี มอน ก็ได้สืบค้นเลยนะครับว่าผู้ที่ใช้ เอส พี มอน เป็นบอทตัวนั้นเข้ามาที่ Digital World เนี่ยเป็นแค่เด็กม.ปลายนะชื่อนู้นชื่อนี้อย่างเงี้ยนะครับคือสืบค้นได้ถึงขนาดนั้นนะครับอ่ะแต่ว่ากลับมาที่ตรงนี้ว่ามันก็เหมือนกับว่าแปลกๆนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยแครกเกอร์มันควรจะมี code name ของมันซึ่ง code name ของนากาซึมิเอจิก็คือแครกเกอร์แฟงนะครับคือเหมือนกับว่าควรจะปกปิดตัวตนด้วยการบอก code name แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ๆคุยกับซัตสึกิแล้วทำไมถึงบอกชื่อจริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ทั้งสองคนก็เลยแปลกใจณจุดๆนี้ครับผมแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเตือนปนด่าจากทางหัวหน้ายูรินนะครับยูรินเนี่ยจะบอกกับซัตสึกิว่าซัตสึกิรอบนี้เธอ K line over นะปีนี้เธอ K line over มากี่รอบแล้วรู้หรือเปล่าเนี่ยซัตสึกิก็เลยขอโทษหัวหน้าไปแล้วหัวหน้าก็จะซ้ำไปอีกดอกหนึ่งนะครับบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าเธอเกิน L line ขึ้นไปจะเป็นยังไงเนี่ยฉันบอกกับเธอเลยนะว่าฉันไม่อยากเสียลูกน้องไปในภารกิจเข้าใจไหมซัตสึกิก็ยิ่งจ่อยหนักนะครับผมก็บอกขอโทษไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คราวหน้าจะระวังนะคะฉันเองก็ไม่อยากจะ ดี เอ็ม ไอ เอ เหมือนกันค่ะตรงนี้ก็ต้องแทรกนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง K line L line แล้วก็ ดี เอ็ม ไอ เอ นะครับผมขออธิบายตรงนี้นะครับผมมันจะเสริมมากับเรื่องของ Mind Link นะครับ Mind Link คือการเอาจิตของมนุษย์ไปเชื่อมกับดิจิมอนโดยที่ว่าจิตไปที่ Digital World แล้วแต่ร่างเนื้อยังอยู่ที่โลกมนุษย์ใช่ไหมโดยการทำ Mind Link นะครับมันคือการเอาจิตไปเชื่อมกับดิจิมอนแบบมีเวลาจำกัดโดยที่ว่ามันก็จะมีระบบเตือนเวลาถึงเวลาจำกัดซึ่งเวลาจำกัดนั่นนะครับผมศัพท์เฉพาะทางของ Digimon Seeker เขาจะใช้คำว่า K line ครับ K เนี่ยมันอ้างได้ถึงคำว่าคิเคนนะครับผมคิเคนในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอันตรายครับหมายความว่าเส้นอันตรายแล้วถ้าเกิดว่าไปหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยก็เสี่ยงที่จะไปถึง L line ครับ L ก็ง่ายๆคือ limit line นั่นเองครับผมซึ่งคำเปรียบเทียบมันเหมือนอย่างนี้ครับว่าถ้าไปถึง K line เนี่ยเขาเปรียบเป็นเหมือนโดนใบเหลืองนะครับผมซึ่งใบเหลืองมาแล้วหนึ่งซึ่งอยู่ในจุดใบเหลืองใช่ไหมครับพอถึง L line ปุ๊บนับว่าจะเป็นใบแดงและหลังจากนั้นไม่นานปุ๊บนะครับผมจะเกิดเป็น ดี เอ็ม ไอ เอ ดี เอ็ม ไอ เอ ย่อมาจาก Digital Missing in Action ครับ Digital Missing in Action นะครับผมคือปรากฏการณ์ที่ว่าจิตของมนุษย์มีการเชื่อมกับดิจิคอร์นานเกินไปแล้วทีนี้เนี่ยการไม่ปลด Mind Link จะทำให้จิตของมนุษย์ไม่สามารถกลับมายังโลกปกติได้ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าจิตของมนุษย์ก็จะติดกับดิจิมอนตัวนั้นไปไม่สามารถกลับมาได้และที่มันร้ายไปกว่านั้นเลยก็คือว่าจิตที่อยู่กับดิจิคอร์มันมีโอกาสที่จะไม่เสถียรพอไม่เสถียรปุ๊บมันก็อาจจะหลุดหายไปยัง Digital World และจิตมนุษย์ที่หายสาบสูญไปใน Digital World เนี่ยมันก็คือจะไม่สามารถกลับมามีชีวิตที่โลกมนุษย์ได้เท่ากับว่าร่างเนื้อที่อยู่ที่โลกมนุษย์นั้น จะนอนเป็นผักเปรียบเสมือนว่าคนคนนั้นได้ตายไปแล้วนั่นเองครับผมโหอันนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นเรื่อง dark ๆใน Digimon Seeker นะครับผมนั่นหมายความว่าตอนที่ซัตสึกิเขาไปถึง limit แรกนะครับก็คือใบเหลืองแล้วก็คือ K-Line แล้วเนี่ยตอนนั้นจำได้ไหมที่ลูกน้องบอกว่าเฮ้ยปลด Mind Link ก่อนไหมครับรองหัวหน้าครับแล้วซัตสึกิเองก็ยังดื้อไงที่จะต่อสู้ต่อถ้าตอนนั้นเนี่ยโนเมมอนไม่เสียหายขนาดที่ว่ายืนไม่ไหวแล้วปุ๊บเนี่ยซัตสึกิเองก็คงฝืนสู้ทั้งทั้งที่แบบอยู่ใน K-Line แล้วอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้กลับมาก็เลยโดนหัวหน้าด่าเละแบบนี้นี่เองครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นประเด็นที่ผมเสริมให้นะครับว่าเอจิเองเนี่ยเขาก็รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้จำอะไรมากมายครับผมคือศาสตราจารย์ริวเซนจิเนี่ยบอกไว้แล้วนะว่าการ Mind Link มันมี limit อยู่ตรงนี้เอจิคุงต้องระวังด้วยแต่เอจินะครับด้วยนิสัยดั้งเดิมของเขาเขาเป็นประเภทที่ว่าปฏิบัติไปแล้วค่อยจำครับเรียกว่าจำไม่ค่อยแบบจำทฤษฎีก่อนนะเออเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของเอจิที่อาจต้องระวังว่าถ้าเขาลืมเรื่องของการที่แบบมี K-Line มี L-Line ตรงนี้นะครับเขาก็อาจจะกลายเป็นผู้สาบสูญใน Digital World หรือก็คือ ดี เอ็ม ไอ เอ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะและครั้นี้นะครับยูรินกับซัตสึกิก็ยังคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละครับว่าเฮ้ยเอจิเองเนี่ยเขาก็มีดิจิมอนคู่หูแบบนี้เป็นร่างเจริญวัยแต่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้เจ้าหมอนี่เป็นแครกเกอร์ฟรีแลนซ์อย่างนั้นเหรอดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเป็นมือใหม่ที่สามารถเล่นงานซัตสึกิได้แบบนี้โดยก็จะมีการซูมดูกันนะครับว่าไอคนคนนี้ที่มัน hololize ออกมากับดิจิมอนคู่หูของมันเนี่ยมันก็จะมีเป็นดิจิมอน Linker ที่ดูแล้วจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซะด้วยนะเนี่ยนอกจากนั้นแล้วการ Mind Link ของเจ้าหมอนี่ดูแล้วไม่ธรรมดาดิจิมอนก็สามารถที่จะต่อสู้ได้มีประสิทธิภาพถือเป็นแครกเกอร์ที่มีฝีมือน่ากลัวจริงๆยังไงก็ตามเราก็ต้องเฝ้าระวังเจ้าแครกเกอร์คนนี้ว่าเขาจะมีการทำอะไรกับโลกดิจิตอลต่อไปแล้วกันเนาะแล้วพอซัตสึกิเขาค่อยๆอารมณ์เย็นลงแล้วเนี่ยเขาก็เพิ่งได้สังเกตนะอืมหัวหน้าคะฉันสังเกตว่าส่วนหน้าผากของเจ้าดิจิมอนของแครกเกอร์นั่นน่ะมันเหมือนกับของริวดามอนของหัวหน้าหรือเปล่าคะเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นอยู่นะครับว่าริวดามอนนั้นก็จะมีการยืนอยู่ข้างๆยูรินนะครับผมซึ่งยูรินก็จะมีดิจิมอนคู่หูเป็นริวดามอนซึ่งการที่เนื้อเรื่องเขามีการพูดถึง interface บนหน้าผากของทั้งลูกามอนของโดรูมอนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ของริวดามอนตัวนี้ไม่บังเอิญแน่นอนนะครับเอออันเนี้ยเขาจงใจให้เห็นว่าดิจิมอนที่มี interface อยู่บนหน้าผากนี้นะครับเขาจะต้องเป็นดิจิมอนที่มีบทบาทอะไรสำคัญเป็นแน่แท้ในเนื้อเรื่องในอนาคตซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล setting ตาม lore story ของดิจิมอนอยู่แล้วนะครับว่าดั้งเดิมดิจิมอนที่มี interface อยู่บนหน้าผากเนี่ยมันจะเป็นดิจิมอนที่จัดอยู่ในกลุ่มของ prototype ดิจิมอนครับก็คือจะมี X antibody อยู่ในร่างกายโดยธรรมชาตินะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ให้เห็นว่าดิจิมอนที่ปรากฏ interface บนหน้าผากหรือก็คือ prototype ดิจิมอนเนี่ยมีการพูดถึงใน part นี้ถึงสามตัวเลยนะครับลูกามอนริวดามอนแล้วก็โดรูมอนนั่นเองเนาะโดยยูรินก็สังเกตตามที่ซัตสึกิบอกแต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไรมากเนาะและทีนี้ภาพก็จะตัดมาที่แมนชั่นแห่งหนึ่งซึ่งแมนชั่นนั้นมีชายหนุ่มกำลังอาบน้ำอยู่แล้วชายหนุ่มที่อาบน้ำนั้นก็เดินออกมาจากห้องน้ำและหลังจากนั้นก็มีดิจิมอนตัวหนึ่งปรากฏขึ้นมาพูดคุยกับเขา ดิจิมอนตัวนั้นเป็นดิจิมอนสายฟ้าที่เคยเล่นงานซัตสึกิก่อนหน้านี้ นั่นก็คือ พัลส์มอนนั่นเอง พัลส์มอนมีการพูดคุยว่ามีการต่อสู้ของพวกแครกเกอร์กับดิจิโปลิสในสถานที่ของวอลสลัมซึ่งเป็นปราสาทหมาป่าเก้าตน และหลังจากนั้นชายหนุ่มที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จมาก็จะบอกกับพัลส์มอนว่าเล่าให้ฟังโดยละเอียดหน่อยสิซึ่งพัลส์มอนเล่าเหตุการณ์ให้ชายผู้นั้นที่เป็นคู่หูของเขาได้ฟังโดยละเอียด ซึ่งตัวนี้เนื้อเรื่องก็จะให้เป็นข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าดิจิมอนที่ปรากฏ Hololize ที่โลกมนุษย์แบบนี้ แล้วก็มีการพูดคุยกับเจ้าของตามปกติได้ นั่นหมายความว่าดิจิมอนตัวนั้นเขาได้เคย Mind Link กับคู่หูของเขาแล้วครับ เพราะว่าถ้าทุกคนไปดู part แรกๆก่อนหน้านี้ก็คือว่าลูกามอนเนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดคุยสื่อสารกับเอจิเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ Mind Link กัน แต่ว่าตอนนี้พวกเขา Mind Link กันแล้ว ถ้าพวกเขาปลด Mind Link แล้วก็กลับมาที่โลกปกติ พวกเขาจะสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้แล้วนะครับ โดยที่ว่าพาวส์มอนตัวนี้ก็คุยกับคู่หูของเขา ซึ่งพวกเขาเองก็เป็นคู่หูดิจิมอนกับแฮกเกอร์นะครับผม โดยที่แฮกเกอร์คนนี้มีชื่อว่าเลออนครับอเล็กซานเดอร์เลออน โดยที่ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินว่าซัตสึกิเนี่ยเขารู้จักแฮกเกอร์ผู้ที่ใช้พาวส์มอนในนามของแฮกเกอร์จัชนั่นเองครับ อ่ะก็เป็นการเปิดตัวส่งท้ายกับผู้ที่ใช้พาวส์มอนที่ผมมีการเล่ามาให้ฟังก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าท่านผู้ชมน่าจะได้ยินแค่เรื่องของพาวส์มอนที่มีการปรากฏตัวขึ้นมา แต่ว่ายังไม่รู้ว่าคู่หูของเขาเป็นใครก็จบลงด้วยประเด็นนี้ครับผมว่าคู่หูของเขามีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์เลออนนั่นเองครับซึ่งบอกได้เลยว่าบทบาทของคนคนนี้จะสำคัญแน่ๆใน part ต่อๆไปนะครับผมอันนี้ก็รอติดตามกันนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันเนาะไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะมีประเด็นอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของแบบการสาบสูญในโลกดิจิตอลบ้างนะครับหรือกระทั่งเรื่องของแบบการทำงานของพวกดิจิโปลิสอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็เล่าให้ฟังกันไปประมาณนี้แล้วกัน ใน part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอมาติดตามกันใน part หน้านะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ